สูงสุดของประเทศเลยทุกคนเชียงรายมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั่นเองการที่หนูจะได้ภารกิจกันเนี่ยจะต้องชูดบาทสให้ลงเป้นก่อนพี่ดูถูกไปจริงๆเรามีนักกีฬาบาทสอยู่เยฮ้วันนี้กูจะได้ไหมบอลอ่ะมาว้ๆๆว้้้ย ว่าโอลิมปปีหน้าต้องมีบัตหญิงเอ้ยเฮ้ยมึงเล่นเลยไม่เล่นเลยสักคนซึ่งภารกิจวันนี้คืออะไรคะพอาอีฟทุกคนจะต้องเนียนเป็นนักกีฬาบุกเซอร์ไพรส์น้องๆสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาเฮ้ยเนียนมากวังวรงเบาเลยนะคะเนี่ยวันนี้เราจะมีเกสนะครับให้เรามาสอนออกกำลังกายนะครับนะครับเรื่ับ นะที่มาวันนี้เนี่ยพี่ๆตั้งใจมาเทรนน้องๆให้เขาเทรนเราเราเรียกราคาเขาเทรนเราปั๊บปั๊บปั๊บคนคนนั้นคือแบบที่สุดอ่ะ